สวัสดีค่ะ วันนี้นายอำเภอนาดูนปิดห้องประชุมเซอร์ไพรส์ใหญ่ตรวจฉี่ผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลช็อกหนักฉี่ม่วง2รายอีกรายเอาน้ำเปล่ามาตรวจลั่นปัสสาวะไม่ออก 3 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีนางสาวอิงออนปรีฉัน นายอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานการประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรวมกับหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอนาดูนระหว่างที่มีการประชุม นางสาวอิงออนปรีฉันในอำเภอนาดูนได้สั่งการให้ปลัดอำเภอและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน อส.ปิดห้องประชุมและดำเนินการตรวจปัสสาวะกำนันผู้ใหญ่บ้านและอื่นๆตามยุทธการมหาสารคามเมืองปลอดภัยยาเสพติดโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า จากนั้นเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลนาดูนและมีสมาชิกอส.นำอุปกรณ์การตรวจทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมทั้งหมด 9 ตำบลจำนวน 314 ราย ปรากฏว่าพบผู้ใหญ่บ้านจำนวน 2 คนมีปัสสาวะเป็นสีม่วงในเบื้องต้นจะได้ส่งตรวจต่อที่โรงพยาบาลนาดูน ถ้าได้รับการยืนยันจากโรงพยาบาลแน่ชัดทางอำเภอจะทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อทำการปลดในทันทีโดยไม่มีการละเว้น เพราะถือเป็นผู้นำแล้วกระทำเสียเอง ส่วนอีกรายเป็นผู้ใหญ่บ้านได้เอาน้ำเปล่ามาใส่ให้ตรวจโดยอ้างว่าปัสสาวะไม่ออก ทางนายอำเภอได้สั่งการให้ติดตามตัวกลับมาแล้วนำตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลนาดูน เพราะมีเจตนาหลบเลี่ยง นางสาวอิงออนยังได้จัดการเซ็น MOU กับหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาทั้งหมดของอำเภอนาดูน เพื่อไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นไปตามยุทธการมหาสารคาม เมืองปลอดภัยยาเสพติดเพื่อกวาดบ้านตัวเองให้สะอาด ก่อนที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการสร้างความเชื่อมั่นว่า เจ้าหน้าที่รัฐจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเด็ดขาด เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชม ตรวจฉี่ผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลช็อกหนักฉี่ม่วง2รายอีกรายเอาน้ำเปล่ามาตรวจลั่นปัสสาวะไม่ออก ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะแล้วเราจะหาข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ชม